สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูนะคะวิธีการเพาะแหนแดงนะคะอ่าแหนแดงมีประโยชน์ยังไงก่อนเนาะอ่าแต่ว่าอ่าเท่าที่เราเห็นในสื่อต่างๆนะคะแหนแดงนี่มาแรงมากนะคะอ่าเป็นกำลังเป็นที่นิยมนะคะอ่าก็มีประโยชน์ก็คือไว้เลี้ยงสัตว์นะคะบางคนก็เช่นไว้เลี้ยงหอยเชอรี่ไว้อ่าเป็นอาหารของข้าวเนาะ นะคะก็คือให้เป็นโปรตีนสำหรับนาข้าวเรานี่แหละนะคะอ่าหรือบางคนก็เอาไป อ่าบำรุงต้นกล้วยอะไรพวกนี้เนาะแต่ว่าอ่าบ้านครูทับทิมเนี่ยนะคะ จะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารอ่าไก่ไก่ชนหรือไก่พื้นเมืองนะคะพอดีอาจารย์สุภกิจนี่เลี้ยงไก่ชนนะคะก็เลยมีแนวความคิดว่าอาจะ อาจจะได้แบ่งเบานะคะในเรื่องของอ่าค่าอาหารของไก่นะคะแล้วก็จะเป็นโปรตีนแบบดีเลยนะคะให้กับไก่ชนของเรานะคะก็ สำหรับบ่อก็ทำบ่อข้างๆบ้านนะคะก็มีแดดรำไรนะคะ เดี๋ยวครูทับทิมจะพาไปดูวิธีการนะคะไปดูเลยค่ะ มาดูจะพาเพื่อนมาดูขนาดของบ่อนะคะตอนนี้ก็กำลังเตรียมบ่อนะคะ บ่อก็เอาตามสภาพนะคะพื้นที่ที่เรามีแหละเพื่อนอย่างที่บอกนะคะข้างบ้านนะคะแล้วก็ตอนสายๆนะคะจะมีแดดหน้าบ้านมานะคะ ก็จะมีแดดอยู่แล้วนะคะ ขนาดที่เราทำอันนี้ก็ประมาณสองคูณห้าเมตรนะคะเพื่อนอ่าเพราะว่าเราเราก็คือเอาตามพื้นที่ที่เรามีนี่แหละส่วนความลึกนะคะก็ประมาณ สิบห้า อ่าถึงยี่สิบเซนนะคะตอนนี้เราเตรียมบ่ออยู่นะคะ ก็เตรียมบ่อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคนะคะ อ่าหลังจากนั้นเราก็จะไปเตรียมปุ๋ยนะคะ อันนี้ก็เป็นบ่อขนาดที่อ่าใช้งบประมาณไม่เยอะนะคะ เราซื้อผ้า พลาสติกดำมาเนี่ยค่ะเม็ดละสี่สิบห้าบาทก็ห้าเม็ดนะเพื่อน ก็แค่นี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องซื้ออีกนะคะก็น่าจะเป็นพันธุ์แหนแดงนะคะเพราะว่าเราไม่มีพันธุ์แหนแดงนะคะก็ก็จะไปซื้อ อ่าพอดีลูกศิษย์ นะคะขายนะคะก็จะไปซื้อกับเขานะคะมาลงนะคะ อันนี้ก็บอกก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ อ่าจะไปสู่ขั้นตอนของการ อ่าต่อไปนะคะ ก็คือการปูบ่อนะคะ อ่าเพื่อนคะตอนนี้บ่อเราก็อ่าปูด้วยอ่าผ้าดำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อ่าตอนนี้ก็ อ่าลงดินแล้วก็ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยขี้ ควายนะคะ อย่างละกระสอบนะคะ ก็คือเวลาเราจะลงดินแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยลงในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ ตอนนี้ก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตัก เศษของมูลขี้ควายอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอา ถ้าบ่อเล็กกว่านี้เพื่อนๆก็ใช้อัตราส่วนที่ เท่ากันนะคะ เพื่อนคือหนึ่งต่อหนึ่งเช่นหนึ่งคุดินหนึ่งคุถังก็เป็นปุ๋ยขี้ควายขี้วัวหนึ่งคุถังนะคะ ถ้าจะให้ดีก็เป็นขี้วัวเนาะนะคะ อ่ะทีนี้มาดูขั้นตอนนะคะของการลงนะคะ เราก็จะใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะเพราะว่ามันประโยชน์ของเขาในเร่งรากนะคะ เราต้องการที่จะเอาไปเลี้ยงไก่ นะคะ ไก่ชนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอินทรีย์หน่อยเนาะนะคะ ก็จะลงเลยนะคะ อาจารย์สุภกิจก็จะเทลงเลยนะคะ น้ำมันเยอะอยู่แล้วเพื่อนไม่เป็นไรนะคะ ลง ลงทั้งขวดเลยค่ะเขย่าเขย่าแล้วก็ลงนะคะ อ่า ไม่ยากเลยนะคะ ก็ มันมันกว้างพอสมควรเพื่อน น้ำก็อย่างที่บอกนะคะ เราใส่เข้าไป ให้ลึกจากขอบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ อ่า ลง มีแค่นี้นะ อาหารของเขานี่เพื่อน นะ อาหารของเขานี่ ถ้าเพื่อนๆอยู่อยู่นอกเฟรม ตอนนี้ครูทีมอยู่ในเฟรมเนี่ยกลิ่นมาเลยนะคะ กลิ่นของน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เรามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราใช้เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อนๆไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ ครูทีมทำไว้นะคะ อ่า วิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตอนนี้ครูทีมก็จะมีไว้ใช้เยอะมากนะคะ อ่า แล้วก็จะตามไปด้วย แหนแดงนะคะ อ่า แหนแดงที่เราได้มาวันนี้เพื่อนเยอะมากเลยนะคะ จริงแล้วใช้กิโลเดียวก็ไม่หมดนะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์สุภกิจได้มาสองกิโลนะคะ ลูกศิษย์เขาแถมมานะคะ ก็ลงไปเลยค่ะเพื่อน มันบ่อใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยขยับขยาย นะคะ ไป มีบ่ออีกนะคะ เพื่อนๆจะไปเลี้ยงในกะละมังก็ได้นะ อ่า ครูทิมไปเห็นเขาเลี้ยงมาเนี่ยเลี้ยงในกะละมังเลี้ยงใน ส่วนมากก็จะเป็นบ่อแบบนี้แหละเพื่อน ทีนี้การขุดบ่อนี่เราขุด ลงเราไม่ขุดก็ได้เพื่อน บางคนก็ใช้วิธีการ เอาอิฐตั้งขึ้นนะคะ อิฐตั้งขึ้นก้อนเดียวนะคะ แล้วก็พาดดำ เพราะว่า แหนแดงเขาไม่ใช่ความไม่ชอบความลึกนะคะไม่ชอบน้ำลึกนะคะเพื่อนเขาจะชอบน้ำที่ไม่ลึกเท่าไหร่น้ำน้ำตื้นๆนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปขุดก็ได้แต่อันนี้ อาจารย์สุภกิจเนี่ยเพื่อนสะดวกที่จะขุดนะคะ เพื่อนก็ขุดลงไปนะคะ อ่าเพื่อนๆไม่ขุดก็ได้นะคะเพื่อนๆก็ใช้ไม้ตีขึ้นมาก็ได้ก็สามารถแล้วก็เอาผ้าดำมานะ อ่าผ้าตัวนี้ก็เม็ดละครูทิมซื้อมาแค่เม็ดละ สี่สิบห้าบาทนะคะ <laughs> นี่นะคะ
เต็มบ่อแล้ว
เต็มบ่อแล้วจริงๆใช้ไม่เยอะหรอกเพื่อน <laughs> แต่เพื่อนได้มาเยอะนะเดี๋ยวเราค่อย อ่า หาทางขยับขยายเขาอีกนะคะแต่ตอนนี้ก็ ลงไว้ก่อนนะคะ ไปได้มาแล้วก็เอามาลงเลยนะคะเพื่อนทีนี้น้ำนี่นะคะน้ำบ่อนี้นะคะ อ่าสูตรของอาจารย์สุภกิจนี่เพื่อนจะพักบ่อเพื่อนจะเอาน้ำมาพักในบ่อไว้ประมาณสองคืนนะคะเพื่อน มันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่า คือเรามันน้ำที่มันเป็นคลอรีนเนาะคุณทีมใช้น้ำประปาที่เป็นคลอรีนเนี่ยเราการพักน้ำเนี่ยมันก็ อ่าจะทำให้อ่าความเข้มข้นของคลอรีนมาเนี่ยนะคะก็ ลดน้อยลงนะคะมันก็อาจจะทำให้ อ่าแหนแดงเรานี่นะคะอ่าเจริญเติบโตดีนะคะ อ่าหรือไม่ก็เขาก็จะไม่ แพ้คลอรีนนะคะ ตอนนี้ก็อาจารย์สุภกิจก็กำลังเกลี่ยนะคะ ให้รากเขาลงไปนี่แหละเพื่อนเพราะบางทีเราวางเขาลงรากเขายังหงายขึ้นเนาะเดี๋ยวเขาก็จะตายนะคะ โอเคนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวอีกประมาณอ่าสักเจ็ดวันนะคะครูทีมจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นแหนแดงนะคะอ่าที่มีอายุครบเจ็ดวันนะคะหลังจากที่อ่าเราลงไปนะคะก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะนะเพื่อนๆจะเห็นว่านะคะตอนนี้นะคะแหนแดงก็ขึ้นเต็มบ่อของเราเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ นะคะ อ่าซึ่งอ่าลักษณะสภาพของบ่อเรานี่นะคะก็จะมีแสงเราใดเข้าตอนเช้านะคะ ก็เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้รับแสงนะคะแต่ว่าครูทีมไม่ได้ทำอ่าโรงเรือนทำผ้าสแลนไว้นะคะเพราะว่าบ่ายๆมาเนี่ยค่ะแดดเขาก็จะ อ่าเข้าไม่ได้นะคะ แต่ว่าสภาพปัญหาก็มีปัญหาอยู่นะคะเท่าที่ลงไปก็คือว่าใบไม้นะคะเพราะว่าเราอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ อ่าก็จะได้แก้ไขต่อไปนะคะ ก็ขยายเต็มบ่อแล้วนะคะเพื่อนตอนนี้นะคะ อ่าก็เราก็ค่อยอ่าขยับขยายต่อไปนะคะ พอเดี๋ยวเขาก็จะแน่นแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะประมาณเจ็ดวันเนี่ยเขาก็จะ อ่าขยายได้แล้วนะคะในแต่ละรอบนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆนะคะอ่าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ อ่า กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อดูคลิปดีๆจากครูเกษตร Channel นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ